อันนี้เคสตั้งแต่ปี ปีที่แล้วเดือนประมาณเดือนหกนะครับ เคสนี้เกิดจากอะไรครับเกิดจากว่า คุณต่ายนะครับเสื้อแดงเนี่ย ตอนนั้นผมไปเจอคุณต่ายที่แถวแถวทางบ้านทางบ้านผมแล้วก็ในแจ้งสิบสี่นะครับคุณต่ายเนี่ยลูกเขาเป็นลูคีเมีย แล้วทีนี้ก็เลยแนะนำให้ทานมากิ แต่ตรงนี้มีปัญหานิดนึงก็คือว่าพอลูกทานมากิแล้วเนี่ยก็ดีขึ้น แต่คุณหมอไม่รู้ว่ามากิคืออะไร คุณหมอก็ไม่ให้ทานต่อเพราะว่าตอนนั้นน่ะครั้งหนึ่งน้องเขามีอาเจียนออกมาเป็นสีม่วงๆก็ไม่รู้ว่าเป็นเลือดหรือเป็นมากิคราวนี้คุณหมอก็บอกว่าเอาอะไรให้ลูกทาน นะครับแล้วก็พอเขาบอกว่าเอามากิให้ทานเขาก็บอกว่าหยุดก่อนเพราะเขาไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับคราวนี้ คุณต่ายก็เลยไม่ได้ให้ลูกทาน เสร็จแล้ว ความการติดต่อกันก็ห่างหายไปสักระยะหนึ่ง ปรากฏว่าพอประมาณช่วงกลางปีที่แล้วนะครับ คุณต่ายก็ไลน์มาบอกว่าไลน์มาถามผมบอกว่าพี่เต้พี่เต้ยังทำมากิอยู่หรือเปล่าผมบอกใช่มีอะไรเหรอเขาบอกว่าคุณแม่เขาเนี่ย ท่านเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบตอนแรกท่านยังเดินได้นะครับท่านเดินได้แล้วก็ท่านเนี่ยเข้าไป ก็ไปไป ตรวจร่างกายปกติแต่แล้วทีนี้พอกลับมา ก็มีญาติเนี่ยแนะนำให้หยอดกัญชาหยอดน้ำมันกัญชา พอหยอดไปช่วงสองสามวันแรก ก็รู้สึกดีคือคุณแม่หลับดีขึ้น หลับดีขึ้นเขาก็เลยว่าให้หยอดต่อไปพอหยอดวันที่ห้าเท่านั้นนะครับคุณแม่อาเจียน พออาเจียนตั้งแต่นั้นมาคุณแม่ก็ไม่รู้สึกตัวเลยคุณแม่ก็จะแบบ นอนเป็นเป็นติดเตียงเลยนอนติดเตียงแล้วไม่ว่าคุณหมอจะทำไงก็ไม่ฟื้นนะครับก็ไม่ฟื้นติดเตียงได้ประมาณเจ็ดวันจนคุณหมอบอกว่า ให้กลับไปที่บ้านเพื่อรอระยะเวลาได้แล้วเนี่ยก็คือเหมือนกับก็ ไปนอนรอได้เลยนะครับแต่เขาเนี่ยคือพอความหวังจะหมดเนี่ยเขาก็คิดแวบขึ้นมาว่าเอ๊ะ เขาเคยรู้จักมากิพลัสเขาก็เลยส่งไลน์มาให้ผม นะครับก็บอกว่าเนี่ยเขาก็เล่าอาการให้ฟังอย่างเงี้ยคราวนี้ผมก็เลยรีบส่งไปเลยผมก็ส่งไปส่งมากิไปทันทีเรื่องเรื่องเงินยังไม่ต้องพูดถึงกันผมก็ส่งมากิไป แล้วพอไปเนี่ยผมก็ถามว่าได้รับแล้วหรือยังให้คุณแม่กินเลยนะนะครับ นะครับพอปรากฏว่าพอเขาให้คุณแม่กินแล้วเนี่ย ประมาณ สามสี่ วันแรกก็ไม่รู้สึกอะไร แต่พอวันที่สี่เนี่ยคุณแม่เขาเริ่มลืมตาแล้ว ลืมตาเขาเขาก็แบบอัศจรรย์ใจมากนะครับ เนี่ยเขา เขาก็ลืมตาแล้วเนี่ย คุณเขาก็ส่งไลน์ตรงนี้มาให้เพราะคุณแม่เนี่ยป่วยอยู่ที่บ้าน นะครับเขาก็ส่งไลน์นี้มาให้แล้วก็บอกว่า ขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ดีใจจังผมก็บอกดีใจจังให้ท่านกินเยอะๆนะครับไม่ต้องกลัวหมดแล้วเดี๋ยวผมจะส่งไปให้อีกคือถามว่าเขา มีศักยภาพไหมก็ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ทีนี้คือตอนนั้นคือในความรู้สึกผมเนี่ย ผมหนึ่งผมก็อยากว่า ทำบุญด้วยแล้วก็สองก็คือว่าคือถ้าเขาหายเนี่ยมันก็จะเป็น case study ของผม นะครับผมก็ให้เขาส่งไปให้อีกนะครับจน นะครับ จนปรากฏว่า อีกประมาณสักสักไม่ไม่กี่ประมาณสักอาทิตย์ที่สองนะครับ ปรากฏว่าคุณแม่เขาลืมตาแล้วก็เริ่มพูดคุยได้โอ้โหเท่านั้นแหละ ขอบคุณครับเท่านั้นแหละครับคือ เราเองมันมีความรู้สึกมันตื้นตันใจอย่างที่สุดเลยเพราะว่ามันมีความรู้สึกเหมือนว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันได้บังเกิดผลนะครับแล้วตั้งแต่นั้นมาคุณแม่เขาก็กินกินนะครับแต่ความที่คุณแม่เขาก็เป็นเส้นเลือดสมองตีบคือมากิของเราก็ไปช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับตอนนี้แต่ตอนนี้คุณแม่ก็พยายามลุกเดินแล้วนะครับลุกเดินแล้วแล้วก็เขาก็ยังกินมากิอยู่ต่อเนื่อง แล้วทีนี้ อพอพอจากผลตรงนั้นเนี่ย น้องต่ายเนี่ยเขาก็มั่นใจในตัวมากิมากคราวนี้พอเขาเจอใครเขาก็แนะนำให้ตลอดเลย จนกลายเป็นธุรกิจขึ้นมาจากเดิมที่เขาคิดว่าเขาจะแค่บริโภค แต่ในการทำธุรกิจเนี่ยเขาก็จะแค่ ทีละคู่ทีละคู่ผมก็แนะนำเขาว่าโอเคก็ไปตามทีละคู่ตามที่เขาถนัดแต่ผมก็ค่อยๆเสริมเข้าไปนะครับ พอแนะนำไปแนะนำมานะครับก็มาเจอ เดี๋ยวโทษนะครับ ก็มาเจอท่านหนึ่งนะครับปรากฏว่า ก็คือเขาเนี่ย เขาเป็นชื่อคุณทุยนะครับเรียกชื่อเล่นดีกว่า คุณทุยเนี่ยก็เป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะครับก็รู้จักกับน้องต่าย แล้วทีเนี้ยคุณทุยเนี่ยเรียกได้ว่าเขาก็ ความที่เขาเป็นเขาเป็นลูกจ้างร้านกระจก แต่พอได้แต่งงานกับแฟนเขานะครับแฟนเขาเป็นลูกจ้างร้านขายก๋วยเตี๋ยว แล้วเขาก็สร้างฐานะขึ้นมาโดยที่ปรากฏว่าสร้างฐานะ จนทำให้มีร้านก๋วยเตี๋ยว มีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ริมถนนแต่ขายดีมากขายดีมากๆแล้วก็เปิดร้านที่สองก็คือเก็บเงินจนซื้อตึกได้มาเป็นร้านที่สองพอเป็นร้านที่สองเนี่ยความที่เขาทำงานหนักแล้วเขาไม่ค่อยเคลื่อนไหวลูกค้าก็ติดลูกค้าติดหมายความว่าต้องการแต่จะให้คนนี้เขย่าก๋วยเตี๋ยว
โอ้โห
เออเขาเขาคนอื่นก็เขย่าก็ไม่อร่อย ก็คนนี้ก็เขย่าก๋วยเตี๋ยว
โอ้โห พวกนั้นผิด
วันวันนึงเนี่ยเขายืนอยู่หน้าหม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเรียกว่า ทั้งสองร้านเนี่ยรวมกันแล้วก็โหน่าจะมากกว่า สิบชั่วโมงอะ
โอ้
นะครับเพราะร้านหนึ่งเนี่ยจะเปิดช่วงบ่ายไปจนถึง
โอ้
เกือบเที่ยงคืนแต่อีกร้านหนึ่งที่เป็นอยู่ที่บ้านเนี่ย
ส่งไปให้ด้วยดิส่งไปในไลน์ เออ
ก็เปิดอยู่ประมาณช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับจนทำให้ คือ เลือดเลือดของเขาไม่หมุนเวียน นะครับเลือดเลือดไม่หมุนเวียนแล้วทีเนี้ย จนเท้าเขาเน่า
หวาย
คือเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีรูปรูปเน่านะครับ
ลูกเน่า หวาย ขยายแล้วนะ
อันอันนี้อาจจะมืดไปนิดนึงแต่จริงๆคือ เท้าเขาเน่าแล้วคือพูดง่ายว่าแล้วผมก็ถามพอ คือ น้องต่ายเนี่ยได้แนะนำให้กินมากิแล้วคู่หนึ่ง พอกินไปแล้วนะครับปรากฏว่าเท้ากลับบวมขึ้นมา ซึ่ง ตอนนั้นจะเป็นเย็นวันศุกร์ที่ยี่สิบผมจำได้ยี่สิบเดือนกุมภาพันธ์คราวนี้ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเอ้ยยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยผมจะต้องไปที่ขอนแก่นอุดรกับขอนแก่นผมก็เลยก็เลยบอกน้องต่ายไปว่าสร้างความมั่นใจให้เขาบอกว่า น้องต่ายไม่ต้องกลัวนะยืนยันไปว่ายังไงเขาต้องกินไปบอกกับเขาอย่างนี้ก่อนยังไงว่าก็ต้องกิน นะครับแล้วทีนี้แล้วเดี๋ยวกลับมาแล้วพี่จะเข้าไปคุยกับเขาเอง นะครับแต่แล้วทีเนี้ยอันนี้ก็คือเคสวันที่น้องต่ายเขาส่งมาให้ผมนะครับแล้วทีเนี้ย พอน้องต่ายส่งมาปรากฏว่า ก็เริ่มดีขึ้น จาก เท้าที่บวมเท้าที่บวมก็เริ่มเริ่มลดลงแล้ววันนี้พอผมกลับมาวันจันทร์ผมก็รีบไปเลย พอเข้าไปเนี่ยผมก็เหมือนกับเราต้องยืนยันและฟันธง นะครับผมก็เลยยืนยันและฟันธงไปเลยว่า ทุยคุณต้องกินต่อไปนะ แล้วผมก็ซักซักประวัติเขาซักประวัติเขาว่าเอ้ย ได้ไปหาหมอหรือเปล่าเขาบอกว่าเขาไปโรงพยาบาล แถวบ้าน แต่ไปหมอก็ให้กินยาแก้แก้อักเสบกับล้างแผลแค่นั้น แล้วก็ไม่ไม่มีใครมาสนใจเขา เขาบอกก็ไปแค่ไปสองครั้งเนี่ยเขาก็คิดว่าเสียทีก็ สองสามพันแต่เขาไม่ได้อะไรมาเลย เสร็จแล้วทีเนี้ย พอ ผมผมไปวันแรกนะครับเสร็จแล้วผมก็ตามเคสต่อผมก็จะให้คำยืนยันเขาไปว่า ทุยคุณต้องกินนะยังไงก็ยืนยันว่ากินต่อแต่ก่อนที่จะยืนยันนั้นผมก็โทรคุยกับ upline ของผมอีกทีหนึ่งเพราะว่าเคสอย่างเงี้ยผมก็ยังไม่เคยเจอ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเอาความมั่นใจอะไรจากไหนว่าเขาต้องหาย แต่นะครับต้องต้องยืนยันไปเลยคือโดยปกติผมจะดูเคสมะเร็งเนี่ยเคสมะเร็งก็เยอะเหมือนกันแล้วก็คืออาศัยความเชื่อมั่นพอจากเคสมะเร็งผมเชื่อแน่ว่าผลิตภัณฑ์เราดีผมก็เลยมายืนยันนี่แต่ในขณะเดียวกันก็ปรึกษา upline ก็ถามว่า จะเอายังไงต่อคุณพินก็บอกว่าต้องให้กิน Perfect Radiant ด้วยเพราะว่ามันจะไปทำความสะอาดหลอดเลือดพอครั้งที่สองผมไปเจอเขาผมก็ให้กิน Perfect Radiant ก็แนะนำไป ปรากฏว่าเขาก็บอกอ่ะเอาครับเพราะเขาบอกว่าผมก็ถามว่าทำไมถึงเอาตอนคุยกันต่อมาเขาก็บอกว่าปกติ อย่างไปโรงพยาบาลก็ไม่มีใครใส่ใจผมเลย
อืม
แต่พอเราเนี่ยเข้าไปเยี่ยมเข้าไปเยี่ยมเข้าไปเยี่ยมเขาเนี่ยก็ปรากฏว่าเออเขาเลยรู้สึกมีความมั่นใจเพราะฉะนั้นเขาเขาก็มั่นใจว่า ผมจะดูแลเขาได้
อืม
อืมนะครับ ขอบคุณครับ แล้ว ผลผลก็ออกปรากฏว่ามันก็ยุบลง พอยุบลงเนี่ยผมก็อธิบายหลักการให้ฟังว่ามันติเรามันเข้าไปดูแลระบบเลือดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลือดที่หมุนเวียนแล้วเนี่ยมันก็จะนำส่งสารอาหารนำส่งออกซิเจนที่ดีแล้ว Perfect Radiant มันก็จะไปช่วยทำความสะอาดยิ่งทำให้แผลดียิ่งขึ้น แล้วเขาบอกว่าเอ่อตอนแรกเขาก็มีเจ็บบ้างแต่คราวนี้เราต้องสนใจรายละเอียดนิดนึงว่า เขาบอกว่าตอนนี้พี่ผมก็ถามว่าตอนนี้ยังเจ็บไหมเขาบอกก็ยังเจ็บ คราวนี้ผมก็ถามอีกว่าและความถี่ในการเจ็บอ่ะมันลดน้อยลงหรือเปล่า เขาก็บอกว่าความถี่ในการเจ็บมันก็ลดน้อยลง
อืม
คือหมายความว่าแต่ก่อนอาจจะเจ็บทุกวัน ตอนนี้ก็ยังเจ็บแต่เริ่มห่างเริ่มห่างไป แล้วผมก็บอกว่า แต่เขาก็สงสัยเขาก็ถามผมว่าเอ๊ะแต่ ทำไมเลือดมันไหล ก่อนหน้านี้เลือดไม่ไหล ผมก็บอกว่า ตอนจับตอนจับตรงแผลน่ะ ไปเกาไปอะไรมันหรือเปล่าเขาบอกว่า โดยปกติเขาจะไม่เกาแต่ตอนนอนเขาจะเกา เขาก็ไม่รู้ตัวเพราะเขานอนหลับเพราะมันคันมากคันและเจ็บคราวนี้ผมก็ถามว่าแล้วตอนเกาเนี่ย ก่อนก่อนที่จะกินมากินี่รู้สึกยังไง เขาบอกว่าเขาไม่รู้สึกอะไรและเลือดก็ไม่ไหล
อืม
ผมก็ผมก็เลยบอกว่านั่นแหละก็แสดงว่าเนื้อมันเริ่มตาย
โอ้ย
อืม แล้วแล้วพอพอที่เขามาบอกว่าคือจริงๆความกังวลใจของเขาก็คือเอ๊ะทำไมเลือดมันไหลใช่ไหมครับแต่พอเราตอบคำถามได้ว่าที่เลือดมันไหลนี่เพราะว่าเลือดมันเริ่มดีแล้วและแน่นอนก็พอเป็นแผลเลือดมันก็จะออกมา
อืม อืม
นี่ครับก็คือเลือดมันก็ไหลผมก็สร้างความมั่นใจอีกว่าเคยเอ่อคอยดูเดี๋ยวมันก็จะเริ่มแห้งค่อยๆเริ่มแห้งแล้วมันก็ค่อยๆเริ่มแห้งจริงๆอันนี้เป็นครั้งที่สามที่ผมไป
อืม อืม
ไปหาเขานะครับ หายไปอีกแล้วครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับอาจจะเห็นว่าบวมๆอยู่บ้างตรงรองเท้านะครับ ข้างนี้ก็นี่ดีจากจากตั้งแต่ครั้งแรกเพราะว่า ผิวเขาก็เริ่มดีขึ้น นะครับ อันนี้ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับแล้วทีนี้พอครั้งต่อมานี่ นี่ล่าสุดคือผม ผมผมไปวันนี้เองอ่ะ อันนี้ไปไปวันนี้ก็ ก็มีเหตุการณ์อีกมีเหตุการณ์หมายความว่าเขาก็ถามว่าพี่ เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปต่างจังหวัด พี่จะมาเยี่ยมหรือเปล่าผมบอกโอ้ยพี่กะจะไปอยู่แล้วคราวนี้พอเขาบอกจะไปต่างจังหวัดผมพอไปหาแล้วเนี่ยผมก็ถามเขาว่าไปทำอะไรเขาบอกจะไป งานแต่งงานหลานผมบอกว่ากินเหล้าหรือเปล่า อันนี้เราก็ซักลงไปเขาบอกว่าไปก็คงกะจะกินแต่ปกติผมไม่กินนะ ผมบอกว่า ถึงปกติไม่กินแต่ไปครั้งนี้ก็กินใช่ไหมเขาบอกพี่มันก็ต้องมีบ้างอันนี้ผมบอกว่าแต่อย่าลืมนะว่า ตอนตอนที่เขาเป็นเนี่ยต้องคุยอยู่อย่างนึงว่าอาหารที่เขากินมันก็มีส่วน นะครับคือผมก็บอกว่าอะไรที่แผลเกี่ยวกับเน่าๆก็ไม่ควรจะกินพวกแอลกอฮอล์หรือกินพวกของหมักดองหรือกินอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกโอเคผมไม่กินแต่ครั้งนี้ผมขอดังนั้นผมก็เลยบอกว่าถ้างั้นพี่ก็ขอเหมือนกันให้เอามากินกินด้วย เออคือเขาบอกว่าพี่แล้วมันจะไม่เป็นไรเหรอ มันผมบอกว่าคุณก็อาจจะเมาน้อยลง เขาบอกว่าเขากลัวเสียของผมบอกไม่ได้อยากหายเร็วหรืออยากหายช้า เขาเขาก็บอกว่าโอเคผมก็อยากหายเร็วทั้งนั้นต้องเอาไป ผมก็เลยขาย <laughs> ขายได้เซตเล็กอีกเซตหนึ่งนะครับก็คือเขาพกขึ้นเครื่องไปด้วย อ่านะครับก็ขายได้กล่องเล็กนะครับแล้วทีนี้ แต่ผมบอกว่าแล้วเนี่ยจะหมดหรือยังมันต้องกินต่อเนื่องนะเขาบอกว่าเออเนี่ยก็จะหมดแล้วผมบอกว่าถ้างั้นตอนนี้มีโปรโมชั่น นะคือผมไปทุกครั้งเนี่ยก็พยายามปิดให้ได้อย่างน้อยให้มีสินค้าอย่างหนึ่งกลับมาให้เขาให้เขาซื้อเราให้ได้ นะครับ แล้วทีนี้สรุปว่าวันนี้ก็ได้อีกหนึ่งลังนะครับเพราะว่าก็ได้โปรโมชั่นนะครับ พูดง่ายๆว่าผมก็ขอสรุปแล้วอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกท่านว่า พอตอนที่ไปทำเคสเนี่ยครับหนึ่งต้องสร้างความมั่นใจให้กับ ลูกค้าของเราสอง คุณต้องสังเกต และสอบถามลึกๆเข้าไปนะครับว่าเขาพฤติกรรมเขาเป็นอะไรยังไง อย่างเคสเนี่ยผมก็แนะนำเขาบอกว่า เป็นเพราะว่าเขาลวกยืนลวกก๋วยเตี๋ยวเยอะเขาเป็นทั้งเส้นเลือดขอดเห็นไหมครับแล้วก็เป็นทั้งเลือดไม่หมุนเวียนเพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าเวลาลวกก๋วยเตี๋ยวคุณก็อย่าลวกคนเดียวเขาบอกว่าแต่ผมต้องทำคนเดียวเพราะว่าไม่งั้นลูกน้องก็ทำไม่ได้ลูกค้าก็ไม่ จะไม่กินผมบอกว่าแต่คุณต้องฝืนบ้าง คุณทำช่วงที่ลูกค้ามาเยอะแต่ช่วงที่ไม่เยอะเนี่ยก็ให้ลูกน้องทำแล้วคุณก็กลับไปนอน คุณจะต้องเอาตัวออกจากพฤติกรรมเดิมๆที่ทำให้เป็น
อืม
ใช่ไหมครับคุณอย่าไปทำแบบสิ่งที่ซ้ำๆมันไม่ว่ามันอีกจะดีแค่ไหนมันก็ช่วยอาจจะช่วยได้แค่นิดเดียวแต่ถ้าคุณเปลี่ยนพฤติกรรมด้วย
อืม
คุณก็จะทำให้หายเร็วขึ้นและได้ผลดียิ่งขึ้น
อืม
อืม
เคสเนี้ยไอ้คำคำนี้ผมก็ใช้กับส่วนใหญ่จะใช้กับทุกเคสผมอย่างเคสมะเร็งเนี่ย ส่วนใหญ่ผมถ้าเคสมะเร็งเนี่ยผมจะแนะนำว่า ก็คือเรื่องความเครียด อันนี้เป็นบ่อเกิดของความที่เป็นเซลล์มะเร็งเลย นะผมก็บอกว่าถ้าอยากจะหายเร็วหรืออยากจะมีได้พบประสิทธิภาพที่ดีเนี่ยคุณต้องเอาตัวเองเนี่ยออกจากพฤติกรรมเดิมๆ ที่จะก่อให้เกิดโรคนะครับซึ่งก็แต่ละท่านก็คงปรึกษา upline ได้ว่าไอ้พฤติกรรมเดิมๆเนี่ยของแต่ละโรคเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็ลองปรึกษาท่านดูนะครับอันนี้ก็เป็นเคสที่อยากจะมาแชร์นะครับก็วันนี้ก็คงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ